ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันศุกร์ลงสนามกันทั้งหมด ห้า คู่ครับ และ สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรก Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เจอสะพานทอง Golden State Warriors ครับ คู่ที่สอง Toronto Raptors เจอกับ แอล เอ Lakers และคู่ที่สาม New Orleans Pelicans ครับ เจอกับ Minnesota Timberwolves ไปกันที่คู่แรกสนาม Wells Fargo Center บ้านของฟิลาเดลเฟียครับ วันนี้เปิดบ้านเจอกับสะพานทอง Golden State Warriors โดยซิกเซอร์วันนี้ยังคงไม่มีโจเอล เอมบีดกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ ผู้เล่นตัวจริงประกอบไปด้วยไทริสแม็กซี่ วี เจ เอชคอมเทพเจ้าพอจอร์ดโดมินิกบาโลและอันเดรดรัมมอน ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ครับยังคงไม่มีสเตฟเฟนเคอรีกับเดียนโทนี่เมลตัน ผู้เล่นหลักวันนี้ตัวจริงประกอบไปด้วยจิมมี่บัตเลอร์กับเดรมอนกรีนเป็นแม่ทัพ เสริมด้วยไอฟูเบรนเดนพอสเซมสกี้วิลริชาร์ดและก็โมเสสมูดี้ โดยวอริเออร์อยู่ในอันดับ แปด สายตะวันตก ส่วนซิกเซอร์อันดับ เก้า สายตะวันออก ซีซั่นนี้ทางด้านซิกเซอร์มีผลงานที่ดีกว่าเล็กน้อยครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมสำคัญสำหรับสะพานทองครับ แม้จะไม่มีสเตฟเฟนเคอรีก็ตามครับ แต่ก็คิดว่าจิมมี่บัตเลอร์ครับน่าจะนำลูกทีมมาสู้แบบสุดชีวิตมาสู้กับซิกเซอร์ในวันนี้ แม้ประสิทธิภาพในเกมรุกของสะพานทองจะขาดหายไปบ้างครับ แต่ด้วยตัวเก๋าอย่างเดมอนกรีนกับจิมมี่บัตเลอร์ วันนี้ถ้าแพ้ก็คงไม่เกิน สี่ แต้มดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ไปกันต่อที่คู่ที่สองโตรอนโตแรปเตอร์ไดโนเสาร์ดวลกับทางด้าน แอล เอ Lakers เล่นกันที่สกอตเตียแบงก์อารีนาประเทศแคนาดาครับ โดยผู้เล่นตัวจริงของแรปเตอร์วันนี้ประกอบไปด้วยเบรนดอนอินแกรมเป็นแม่ทัพครับ เสริมด้วยเอมมานูเอลควิกลี่จาโคบี้วอเตอร์ สกอตตี้บาร์และซานโดรมามูเคลัสวิลลี่ครับเป็นเซนเตอร์คอยรีบาว โดยมี อาร์ เจ แบเรตกับจาคอบโพเทลไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ ส่วน แอล เอ Lakers ครับวันนี้นำโดยทางด้านออสตินรีฟกับเลบรอนเจมส์ครับเลเกอร์เองน่าเป็นห่วงไม่มีลูก้าดอนชิกกับมาคัสสมาร์ทในเกมนี้ เสริมด้วยเกฟวินเซนต์ครับรุยชาชิมุระครับแล้วก็เดียนเรเอตัน เลเกอร์อยู่ในอันดับสองของสายตะวันตก ส่วนแรปเตอร์เป็นอันดับสองของสายตะวันออก เกมนี้ก็น่าจะเดือดพอสมควรครับแรปเตอร์เองมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ครับส่วนเลเกอร์เองครับก็มีผลงานยอดเยี่ยมเช่นกันครับในสายตะวันตกเป็นรองแค่ โอ เค ซี เท่านั้น เกมนี้แม้ไม่มีลูก้าดอนชิกครับเลเกอร์ก็น่าจะบุกมาสู้กับแรปเตอร์ได้ดีไม่ดีมีชนะ ไปกันต่อที่คู่ที่สาม นิวออร์ลีนพิลิแคนเจอกับหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟโดยเจ้าบ้านนิวออร์ลีนพิลิแคนครับนำโดยเทรเมอร์ฟี่เดอะเติร์ดเบรสแม็กโกเวนครับเจโรเมียเฟียแล้วก็ซัดดิกเบครับโดยมีดาวรุ่งอย่างเดริกควีนเป็นเซนเตอร์คอย rebound ผู้เล่นบาดเจ็บเพียบสำหรับพิลิแคนครับทั้งดีออนเต้เมอร์เร่เฮอร์เบิร์ตโจนส์ไซออนวิลเลียมสันแล้วก็จอร์แดนพูล ส่วนทิมเบอร์วูฟไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ยังคงมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดยเจ้าชายหมาป่าแอนแมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับดอนเต้ดิวิเซนโซจาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดล และรูดี้โกแบร์ทีมเบอร์วูฟซีซั่นนี้ชนะ สิบสาม แพ้ แปด ส่วนบวยอย่างพิลิแคนชนะ สาม แพ้ไปถึง สิบเก้า เกมครับ และการเจอกันในเกมล่าสุดคู่นี้ต้องไปดวลกันในช่วงโอเวอร์ไทม์ครับแล้วก็ชัยชนะตกเป็นของทิมเบอร์วูฟครับแม้จะไม่ได้ขาดลอยในเกมนั้นเอาชนะได้แค่ เจ็ด แต้มเท่านั้นแต่เกมนี้ผมมองว่าน่าจะขาดกว่าเกมแรกทุกสำนักมองว่าเป็นต่อประมาณ สิบเอ็ด แต้มค่อนข้างโหดและแพงเหมือนกันสำหรับการเล่นทีมเยือนครับแต่วันนี้ผมมองว่าหมาป่าน่าจะมาดีทัศนะจารย์เจสามคู่หน้าช่องน้ำเงินครับวันนี้ชอบทีมเยือนทั้งหมดเริ่มจากคู่แรกชอบสะพานทอง Golden State Warriors แพ้คงไม่เกิน สี่ แต้ม คู่ที่สอง แอล เอ Lakers น่าจะสู้ได้แม้ไม่มีลูก้าและคู่ที่สามหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟวันนี้น่าจะมีของ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ